สวัสดีครับ Songkran DIY นะครับสำหรับคลิปนี้ผมพามาดูเครื่องมือที่จะเป็นตัวช่วยในงานสวนให้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องตัดแต่งพุ่มไม้ไร้สายขนาด ยี่สิบ โวลต์ของทาง iMac ชื่อรุ่น IMHT-001GT นะครับ ตัวสินค้ามีการรับประกัน หนึ่ง ปีเต็มจากทาง iMac ในส่วนของแบตเตอรี่เนี่ยจะใช้ขนาด ยี่สิบ โวลต์สำหรับแบตตัวนี้จะอยู่ในซีรีส์ ยี่สิบ โวลต์ Together ของทาง iMac เขานะครับ โดยแบตเตอรี่ตัวนี้สามารถที่จะใช้งานร่วมกันกับเครื่องมือช่างตัวอื่นของทาง iMac ได้เยอะมาก ผมเองก็มีใช้งานอยู่หลายตัวด้วยกันนะครับ สำหรับเครื่องตัดแต่งพุ่มไม้ตัวนี้แบตเตอรี่หนึ่งก้อนสามารถใช้งานต่อเนื่องได้ถึง สามสิบ นาที เวลามาชาร์จแบตก็ใช้เวลาแค่ หกสิบ นาทีก็เต็มแล้ว ส่วนขนาดของกิ่งไม้หรือว่าพุ่มไม้ที่เราไปตัดเนี่ยใหญ่สุดได้ถึง สิบ มิลเลยทีเดียวน้ำหนักแค่ สอง กิโลกรัมเท่านั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายใช้งานได้หมดเลย เพราะว่าไม่หนักมากนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาแกะดูภายในกล่องกันดีกว่าว่าภายในกล่องในเซ็ตเวลาเราซื้อมาเนี่ยเขาจะมีอุปกรณ์อะไรมาให้บ้างนะครับ ราคาจะอยู่ที่ประมาณ สองพัน ต้นๆนะครับอาจจะมีถูกหรือว่าแพงกว่านี้แล้วแต่ร้านค้าอีกทีหนึ่งนะครับ สามารถหาซื้อได้ทั่วไปนะครับในช้อปปิ้งออนไลน์ต่างๆ Shopee Lazada นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ทั้งหมดที่มีภายในกล่องนะครับว่ามีอะไรบ้างนะอ่ะเดี๋ยวผมไล่ดูเป็นตัวเป็นตัวไปเลยแล้วกัน ชิ้นแรกก็จะเป็นตัวเครื่องเลยนะครับ ตัวเครื่องก็จะเป็นสีส้มๆเทาๆนะครับ น้ำหนักไม่เยอะนะ สามารถจับมือเดียวก็ได้ ตรงส่วนนี้มีการ์ดป้องกันใบมีดมาให้เรียบร้อยนะครับ ในส่วนของใบมีดนี้ถือว่ามีความคมมากทีเดียว อ่ะลองดูรอบๆของตัวเครื่องกันไปเรื่อยๆนะครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นสเปคของตัวเครื่องพร้อมกับมี serial number มาให้ จะมีพลาสติกนะครับ ตัวนี้เหมือนกับเป็นการ์ดป้องกัน เวลาใส่ก็ใส่เข้าไปตรงนี้นะครับ มีเป็นคู่มือการใช้งานมาให้พร้อมกับใบรับประกันนะครับ จากทาง iMac ในส่วนนี้ก็จะเป็นแบตเตอรี่พร้อมกับแท่นชาร์จ แบตเตอรี่ก็เป็นขนาด ยี่สิบ โวลต์ สอง แอมป์ ในส่วนแบตเตอรี่สามารถเช็คได้ว่าเหลือไฟอยู่เท่าไหร่ ก็จะมีมาให้แค่ สอง ขีด เดี๋ยวไงก่อนการไปใช้งานผมจะเอาไปทำการชาร์จให้เต็มก่อน ในส่วนนี้จะมีเป็น safety มาให้ด้วยนะครับ ถ้าหากว่าไม่กด safety จะกดสวิตช์ไม่ได้ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความปลอดภัยที่ทาง iMac ใส่มาให้นะครับ ในส่วนตัวเครื่องเนี่ยเดินได้เรียบไม่มีสะดุดแล้วก็เงียบดีด้วยนะครับ เพราะว่าเป็นระบบไฟฟ้าเนาะ ตรงนี้มีการ์ดมาให้นะครับ ส่วนการ์ดตัวนี้เวลาเราใส่เนี่ยก็จะหมุนน็อตสองตัวนี้ออกมานะครับจากนั้นก็เอาการ์ดใส่เข้าไปหมุนน็อตยึดแค่นี้เองนะ ถือว่าง่ายมาก ในส่วนการ์ดตัวนี้เนี่ยการใช้งานใช้ยังไง เดี๋ยวไปดูในช่วงที่ผมทำการทดสอบให้ดูละกันนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟัง ว่าแล้วเราก็ไปทำการทดสอบกันเลยดีกว่านะครับไป อ่ะเดี๋ยวผมเอาไปเทสการใช้งานให้ชมกันดีกว่านะครับสำหรับเครื่องตัดแต่งพุ่มไม้ของ iMax ตัวนี้ ก่อนการใช้งานทุกครั้งเนี่ยผมแนะนำให้ฉีดพ่นหรือว่าใช้วิธีการหยอดน้ำมันหล่อลื่นเข้าไปที่ตัวใบมีดก่อนนะครับ เพราะว่าจะได้ช่วยหล่อลื่นนะครับรวมถึงลดการสึกหรอของตัวใบมีดได้ดี ในส่วนของต้นไม้ที่ผมจะมาตัดวันนี้ก็เป็นต้นชาฮกเกี้ยนนะครับ ซึ่งชาฮกเกี้ยนเนี่ยถือว่าเป็นไม้ยอดนิยมอีกตัวหนึ่งที่นิยมเอามาทำเป็นแนวรั้วนะครับ และเรายังสามารถที่จะไปตัดพวกไทรเกาหลี ดอกเข็ม ชาทอง ต้นคริสติน่า ต้นนีออนต่างๆพวกเนี้ยสามารถตัดได้หมดเลยนะครับ เวลาเราเอามาตัดในแนวดิ่งลักษณะแบบนี้เราสามารถใช้ใบมีดทั้งสองด้านได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการตัดขึ้นตัดลงแล้วแต่เราถนัด และด้วยน้ำหนักตัวที่ไม่มากนะครับ แค่สองกิโลกรัมเท่านั้นเอง ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายนะครับ ใช้งานได้หมดเลย ในส่วนความแรงตัวเครื่องเนี่ยใช้งานได้สบายนะครับ ใบมีดนี่คมกริบเลย และถ้าว่ากันตามสเปคเนี่ยตัวเครื่องสามารถตัดแต่งกิ่งได้ไซส์ใหญ่สุดถึงขนาด สิบ มิลหรือว่า หนึ่ง เซนนะครับ ก็ต้องบอกว่าใหญ่เหมือนกันนะครับ ไซส์ประมาณนิ้วก้อยเนี่ย อ่ะทีนี้มาทำการตัดด้านบนของพุ่มไม้กันบ้างนะครับ ผมจะใช้เป็นใบมีดเพรียวๆก่อนนะครับในการตัด ถ้าสังเกตดูจะเห็นได้ว่ากิ่งไม้หรือว่ายอดไม้ที่เราตัดเนี่ยมันจะตกอยู่ตรงนั้นนะครับพอเราตัดเสร็จเนี่ยเราก็จำเป็นที่ต้องหยิบมันออกทำให้เสียเวลาในการทำงานค่อนข้างจะมากทีเดียว ดังนั้นทาง iMax จึงแถมพลาสติกตัวนี้มาให้ด้วยนะครับ ผมว่ามันใช้งานได้ดีมากเลยนะ เอาไว้สำหรับเวลาเราตัดนะครับ จะเห็นได้ว่ากิ่งไม้หรือว่ายอดไม้ที่เราตัดเนี่ยมันจะไปค้างอยู่ตรงนั้นเกือบทั้งหมดนะครับ อาจจะตกลงไปบ้างนะครับ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะค้างอยู่ตรงนี้ ซึ่งมันจะดีตรงที่ว่าหลังจากที่ตัดเสร็จเนี่ยก็คือมันเสร็จเลย เราไม่จำเป็นที่ต้องไปเก็บมันออกละสำหรับยอดไม้ที่เราตัดนะครับ แล้วก็ในส่วนนี้นะครับถ้าหากว่ามันมีหญ้าขึ้นมาลกๆลักษณะแบบนี้ถ้าหากว่ามันไม่มากมายเกินไปนะเราสามารถใช้เครื่องตัดแต่งพุ่มไม้ iMax ตัวนี้ตัดเอาก็ได้นะครับเพราะว่าสามารถตัดแต่งกิ่งได้ไซส์ใหญ่สุดถึงสิบมิลเลยทีเดียวนะครับดังนั้นแล้วหญ้าพวกนี้สามารถตัดได้นะครับ แต่ถ้าหากว่าจำเป็นที่จะต้องตัดในพื้นที่กว้างๆเยอะๆหน่อยก็แนะนำเป็นเครื่องตัดหญ้าของ iMax อีกตัวหนึ่งนะตัวนี้ก็ใช้แบตเตอรี่ร่วมกันได้นะครับก็จะเป็นตัว ยี่สิบ โวลต์ together นะครับ ในส่วนนี้ผมก็ใช้เป็นสาย เอ็น นะครับในการตัดก็ถือว่าตัดได้ดีมาก ก็จะมีตัวเล็กมากวนหน่อยนะครับก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับเวลาใช้งาน จากที่ได้ทดสอบการใช้งานไปแล้วนะครับก็ต้องบอกว่าค่อนข้างจะประทับใจในการใช้งานมากทีเดียวสำหรับเครื่องตัดแต่งพุ่มไม้ iMax ตัวนี้นะครับน้ำหนักเบาแรงดีแล้วก็ใบมีดคมมากในส่วนแบตเตอรี่เนี่ยก็สามารถใช้งานร่วมกันกับแบตเตอรี่ ยี่สิบ โวลต์ together ของทาง iMax นะครับซึ่งจะใช้ร่วมกันกับเครื่องมือช่างตัวอื่นของทาง iMax ได้เยอะมากนะครับ จากที่ผมทำการตัดแนวรั้วยาวประมาณสัก สิบห้า เมตรนะครับใช้เวลา สิบ นาทีกว่าๆใช้แบตเตอรี่ไปราวๆครึ่งก้อนได้นะครับ ถือว่าเป็นเครื่องมืออีกตัวหนึ่งที่จะช่วยในเรื่องการดูแลสวนภายในบ้านนะให้เป็นเรื่องที่ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับในส่วนราคาก็ประมาณ สองพัน ต้นๆนะครับอาจจะมีถูกกว่าหรือว่าแพงกว่านี้แล้วแต่ร้านค้าอีกทีหนึ่งนะเพราะบางทีร้านค้าเขาจัดโปรโมชั่นราคาก็อาจจะถูกลงนะครับ ก็ลองไปหาดูเองได้ตามช้อปปิ้งออนไลน์ต่างๆไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada แล้วก็ออนไลน์เจ้าอื่นๆนะครับ ส่วนท่านไหนที่ไม่อยากค้นหาเองผมก็ค้นหามาให้แล้วนะครับโดยใส่เป็นลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอตรง description ท่านสามารถเข้าไปดูจากตรงนี้ก็ได้เช่นกันนะครับเอามารีวิวให้ชมกันสำหรับเครื่องตัดแต่งพุ่มไม้ IMAX IMHT ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง จี ที นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบแค่นี้ก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าเราค่อยเจอกันใหม่อีกทีนึงขอบคุณทุกท่านมากที่รับชมสวัสดีครับ